ตอนบอลตอนวิสอินณตอนที่ไปเที่ยวที่เรือ แต่นะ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 เจอกันอีกครั้ง เฮ้ยขับเรือเฮ้ยเย่เย่ ตอนนี้เราก็ได้ทำการมาชมวิว ว้าวสุดสวยจังว้าว ไม่เก่งแล้ว โอเคเอ้ยแล้วนี่นี่มาตั้งตรงนี้ ไอเวนนี่ อีกแล้วอ่ะ อืม หนึ่ง ซุยก่อนตีดิแม็กกี้โอ้โหจะตีทำไม อืมทิ้งทิ้งสามตัว โอ้โอ้ เย่ เออนี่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 เออสบายดีครับ อืม ฮะ ไปในวัน เฮ้ยเวียนหัว ไป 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 อืม ไป ไปยังไงไปไอ้แมลงวัน แรงๆฉันไม่เลิกทีนะ เอ้ยมีอะไรเกิดขึ้น ฮัลโหล ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ อ๋อวันนี้เราก็ หนึ่งสองสาม ทำเสียอะไรมาน่ะ อืมถ้าเราขับรถกับเรือ นี่ดูนี่ เออเลย เออไปใส่เอาทำไมมันไปโอ้โอ้โอ้ โอ้โห โง่จริงๆฉันบอกให้ไปทางนู้นเออไปทางนี้เอาไปทางนี้ เฮ้ยไอ้เจ็บไอ้ ไอ้ เอ้ย ไอ้วิน ไปทางนี้ ตรงไป ไป เอ้ยไม่ได้ไม่ทันอุ้ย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  อุ้ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดกด นี่เงินสักที อืม โอเคขอบคุณครับ เนยไม่เนย เย้นี่ เอาใจไหมเอาครับ อ่ะอ่ะ เออกินก็ได้ นี่ ไอ้โจรเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิวะ มีนี่ก็รีบสั่งอุ้ย ฉันไปก่อน ไอ้เวนเอ้ย ไอ้เวนเอ้ยอ่ะมองหน้าหาเรื่องอ่ะ ฮะ ไป เร็ว โอเค มันก็เร็วเกิน <laughs> โอ้ เออนี่นี่ นี่นี่นี่ อืม อืม ขอบคุณนะพี่ เอ้าไอ้เล็กหนูเป็นพี่ฉันเป็นหมา เออแล้วก็เจอดีกันแล้วก็เจอกันเออแล้วก็เจอกัน เออ โอ้ย อืมตรงนี้เออเออเออเอา ไอ้มันโอ้ย อืมอืมซ่อนร้อย ซ่อนร้อยเก็บจงไปดูไว้ ไอ้ป๊อบป๊อบโอ้ไอ้ปัก เออ เออปอบมาปอบปอบใครปอบปอบเฮ้ย อืมเฮ้ยนี่นี่นี่เร็วเร็วเร็วนี่นี่นี่เย้เจ้าเต้เจ้าเต้ตรงนี้เลยแม่ มาก็จะเตะแล้วก็มันเฮ้ย อันนี้ เอ้ยชี เออ เฮ้ยเอาเรามานอนเหรอ เออไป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 ทางนี้จะเข้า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 นี่เอ้ ตายไปละลุย อืม ฮะอ่ะ อ้าวโอ้ย ไม่นะเฮ้ย ออล่าโอ้โหไปเชื่อผมเลย อือหือ พวกแกเป็นใครฮะ อ้าวจะลงไว้ อืมมาแกน่ะนุช เฮ้ยน่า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  ไอ้นี่ไง เฮ้ยฉันไม่ได้ผมไม่ได้ก็ อีอีอี โคตรเฟี้ยว นี่ตีนะมาแอบพัน อ้าเฮ้ย เฮ้ยไปเลยดิโอ๊ต เออ เออเออบันนี้แม่สาวน้อยบันนี้แม่สาวน้อยเหรออะไรเฟซบุ๊ก อีสมัครอีสมัครเฮ้ยสมัครอีเบ๊เบ๊เบ๊ เอ้ย นี่โซน โอ้ยกลัว โอ้ย หัวเราะฮะ เออ เออ อ้าวถึงบ้านเลยเหรอ เออคือว่าถึงบ้านแล้วนะ เฮ้ย อืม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  ปิดก่อน อืม อืม ไอ้วิน นั่นเลยเขาเรียกว่าสมโง่ฮ่าฮ่า โง่จริงฮ่าฮ่านี่เคย